ขณะเล็กยกกะลากระดกดื่มไปเรื่อยๆ โดยมีป้าหัวหน้าแม่ครัวคอยปรามให้เล็กเบา อย่าดื่มมากเกินพอดี พวกบ่าวก็เริ่มแยกย้ายกันกลับเข้าที่พัก เพราะนี่มันก็ดึกมากพอควร ประเดี๋ยวตอนเช้าทำงานไม่ไหว ปล่อยให้เล็กนั่งบ่นถึงความทุกข์ภายในใจ สองคนป้าแม่ครัวจนรุ่งเช้าของวันถัดไปก็มาถึง เล็กดื่มหนักจนป่วยนอนไม่ตื่น ส่วนป้าแม่ครัวแกก็ยังคงทำหน้าที่ แม้ว่าจะง่วงเหงาหาวนอน เพราะต้องอยู่เฝ้าเล็ก จนเกือบจะรุ่งสาง ทำให้นวลเข้ามาคอยดูแลตามคำสั่งของพญานรสิงห์ซึ่งนวลจริงๆเธอไม่ได้เกลียดเล็ก หรือมีความบาดหมางอะไรเป็นพิเศษ ทำให้เธอถามกับเล็ก เหตุใดจึงดื่มทำตัวให้ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เล็กที่ยังไม่ได้สติ ก็บอกกับนวล เธอช้ำใจที่ได้ยินพญานรสิงห์พูดออกมาเช่นนั้นในเมื่อคืน นวลที่ได้ยิน เธอฉลาดพอที่จะสรุปได้ว่าเล็กหมายถึงอะไร นวลชักชวนให้เล็กร่วมมือกับเธอทันที มันจะพอมีทางใดทำให้พญานรสิงห์เห็นคุณค่าความดีของพวกเราบ้าง เล็กตอบเกือบจะทันที ไม่ลองไปปรึกษาพวกหมอผีที่เพิ่งจะเข้ามาในหมู่บ้าน พวกมันอาจจะมีทางช่วย พูดจบ เล็กก็หลับต่อ ปล่อยเสียงครวญคลอไปทั่วเรือน ส่วนนวลนั่งยิ้ม ในหัวคิดถึงแผนร้าย หมอผีในช่วงเวลานี้ชุกชุม หลายสำนักหลายเหล่า อันเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านโดนลักพาตัว แม้ในคราวแรกจะเข้าใจกันว่าเป็นฝีมือของโจรป่า แต่เมื่อการหายไปของชาวบ้านมันมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และยังไล่หาหลักฐานว่าเป็นฝีมือของโจรป่าไม่ได้ ทำให้การค้าขายทั้งภายในและระหว่างต่างชาติเริ่มได้ผลกระทบ ทุกคนต่างกลัว จึงทำให้หมู่บ้านตกในวิกฤตซบเซา บางครอบครัวก็เริ่มย้ายออก ยอมทิ้งที่ดินบรรพบุรุษ ทำให้ตระกูลโทมัส ยอมที่จะอ้าปากเปิดเผยความจริง ว่ามีภูตผีอาศัยปะปนอยู่กับคนในหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องจึงไปถึงเจ้าเหนือหัว ท่านออกราชโองการให้เหล่าขุนนางสืบหาสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งมันก็เป็นไปตามเจ้าตระกูลโทมัสพูด จึงมีราชโองการที่สองจัดหาหมอผีเก่งกล้ามากฝีมือ จัดการเรื่องที่เกิดขึ้น ใครผู้ใดทำได้สำเร็จ มีบำเหน็จบำนาญให้อย่างงาม และยังได้อวยยศ เป็นผู้ช่วยโหรในวังอีกด้วย ทำให้เหล่าหมอผีทั่วสารทิศมารวมตัวที่หมู่บ้าน เรือนว่างๆที่ชาวบ้านย้ายออก จึงเป็นที่พักอาศัยของเหล่าหมอผี ซึ่งหมอผีที่ว่าก็ไม่ใช่แค่หมอผีที่รู้จัก ทั้งนักบวชต่างชาติต่างศาสนาก็มาร่วมในราชโองการครั้งนี้ด้วย แน่นอนว่าการมาใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนก็ต้องใช้เงิน จึงมีหมอผีบางคน รับทำของทำพิธีอย่างลับๆเพื่อหาเงินมาจุนเจือปากท้อง นวลออกมาจากเรือนพักเธอกำอัดถุงใหญ่ไว้ในมือ ปากเสยยิ้มใครมองก็รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้คิดดีเป็นแน่เป็นจังหวะเดียวกันที่พญานรสิงห์ออกมาจากห้องพักเช่นกัน ชายเจ้าของเรือนทักถามกับนวลว่าจะออกไปไหนดูท่าทางมีความสุขเชียว หญิงสาวตกใจชะงักเล็กน้อยก่อนตอบ พอดีมีของที่อยากซื้ออยากกินพ่อค้าแม่ขายที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านก็ต่างออกมาค้าขายของให้กับแขกที่มาจากต่างแดนมากแล้วเจ้าค่ะ พญานรสิงห์รีบทักท้วงบอกกับนวลอย่าเข้าไปในหมู่บ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวนวลเองแขกบ้านแขกเมืองที่นวลพูดถึงมันเป็นพวกหมอผีเล่นคุณไสยมนต์ดำ แม้จะไม่แสดงท่าแท้ออกมาก็ตาม นวลรับปากแบบทรงๆเปลี่ยนเรื่องถามกับพญานรสิงห์ว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านอีกแล้วหรือ ทางพญาพยักหน้า บอกมันเป็นหน้าที่ต้องเข้าไปดูแลจัดการพวกหมอผีให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยแล้วหากถ้าใครคนใดมารับจ้างปลุกเสกเล่นของเล่นมนต์ดำทำตัวนอกรีตแล้วก็ ตนนั้นจะจัดการให้สิ้นเจ้าเหนือหัวได้ให้อำนาจมาแล้วพูดจบพญานรสิงห์ก็เดินทางไปในทันทีเขาที่ซึ่งเปรียบดั่งผู้ใหญ่บ้านพาทหารคู่กายไปแค่สองนายเข้าไปในหมู่บ้าน ทำภารกิจอย่างทุกๆวันส่วนนวล รอให้พญานรสิงห์เดินทางออกไปสักพัก หลังจากนั้นเธอก็หาผ้ามาคลุมเดินลัดเลาะหลบสายตาบ่าวไพร่ภายในเรือนมุ่งตรงเข้าสู่หมู่บ้าน แต่ทว่าการกระทำของนวลกลับไม่รอดสายตาของป้าแม่ครัวที่เดินทางกลับมาจากหมู่บ้านเพื่อไปซื้อข้าวของมาทำครัว เธอจ้องเขม็งหญิงสาวขณะเดินสวนกัน เอ็งจะไปไหนหรือ ป้าแม่ครัวทักหญิงสาว นวลมีท่าทีตกใจ ออกอาการเลิกลากก่อนตอบ พอดีมีของต้องไปซื้อ หญิงวัยกลางคนคิ้วขมวดก่อนถามต่อเช่นนั้นหรือ คลุมผ้ามิดชิดป่านนั้นใช่ว่าจะไปทำเรื่องไม่ดีหรอกหรือ หญิงสาวเริ่มไม่พอใจที่โดนป้าแม่ครัวซักไซ้ถามจู้จี้แต่ถึงกระนั้นนวลเลือกเก็บอารมณ์ตอบอย่างมีสติ หากไม่คลุมผ้าใบหน้ากับผิวพรรณสวยๆมันจะหยาบกร้านเหมือนกับคนที่ถามอย่างไรเล่า ว่าแต่ไม่มีหน้าที่ไปทำหรืออย่างไร มานั่งซักไซไล่ถามคนอื่น สิ้นคำหญิงสาวก็เดินปรีไปในทันทีปล่อยให้ป้าแม่ครัวด่าตามหลังถึงหญิงสาวที่ไร้สัมมาคารวะ และกริยามารยาทที่หญิงควรจะมีด้วยหน้าที่แกรีบกลับเรือนไปโดยทันทีแม้ใจจะอยากรู้ว่านวลคิดจะทำอะไร ส่วนนวลนั้นก็เดินมาถึงภายในหมู่บ้าน เธอที่ไม่ได้เข้าในหมู่บ้านมานานก็ได้แต่บ่น บรรยากาศภายในหมู่บ้านมันช่างแตกต่างยิ่งดูอึมครึมโข ชาวบ้านชาวช่องที่เหลืออยู่ไม่มากต่างเดินก้มหน้าก้มตาหลบเหล่าชายฉกรรจ์ที่แต่งตัวแตกต่างกันไปจากคนปกติ แบ่งแยกรู้ได้อย่างชัดเจนว่าพวกคนเหล่านี้คือหมอผีที่มารวมตัวเพื่อทำภารกิจตามประกาศ หญิงสาวมองหาหมอผีที่คิดว่าพอมีวิชา ช่วยเหลือตามแผนการตนได้ ทว่าสายตาของหญิงสาวก็ไม่สามารถแยกแยะออกได้ในเมื่อแต่ละคนสภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นัก เป็นให้เธอผู้ไม่ยอมแพ้รีบเดินแสวงหา หมอผีที่พอจะใช้งานได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอเข้ากับพญานรสิงห์ที่กำลังประกาศต่อหน้าพวกหมอผีและชาวบ้านเขากล่าวเสียงดัง หน้าที่ของเหล่าหมอผีไม่ใช่รับทำของเล่นคุณไสยมนต์ดำตามคำว่าจ้างของชาวบ้านที่หลงผิด แต่มีหน้าที่ขับไล่หยุดผีร้ายตามราชโองการหากใครรับทำของปลุกผีเสกมนต์ดำโดยไม่ถูกไม่ควรก็จะโดนลงโทษหนัก พญานรสิงห์กล่าวประกาศก้อง โดยไม่มีใครโต้แย้งหรือพูด แต่ตามสายตาของนวลที่กำลังจับจ้องจากข้างเรือนของชาวบ้านเห็นสายตาของเหล่าหมอผีจ้องเขม็งอยู่ดูออกว่าไม่พอใจ หลังพญานรสิงห์กล่าวจบได้ไม่นานและกำลังจะตรวจตาความเรียบร้อยต่อพวกตระกูลโทมัส ก็ยกขบวนเดินผ่านมาพอดี ทำให้ทั้งสองได้เผชิญหน้ากัน เจ้าตระกูลผู้นำขบวนพูดกับพญานรสิงห์ กล่าวได้ดีแต่ตนนั้นขอถามอย่างหนึ่ง หากพวกหมอผีไม่รับงานหาเงินพวกเขาจะเอาอะไรกิน พญานรสิงห์จึงบอกให้พวกหมอผี รีบกำจัดภัยร้ายตามที่เจ้าเหนือหัวรับสั่งจะได้รับบำเหน็จจบเรื่องโดยไวมันจะดีกับทั้งพวกหมอผีและคนในหมู่บ้านเท่าที่เห็นผ่านมากว่าหลายวัน เห็นเอาแต่กินกินนอนนอนไม่จัดการอะไรสักอย่างทำไมไม่ไปดงไซจัดการให้มันจบๆมันอยู่เพียงแค่อีกฟากแม่น้ำตรงข้ามกับหมู่บ้านนี้เท่านั้น สิ้นคำพญานรสิงห์หมอผีคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า จะให้ทำอย่างไร ในเมื่อมีหมอผีบางก๊กบางเหล่า ได้ไปยังที่นั่นแล้ว ไม่มีผู้ใดได้กลับมาเหลือเพียงแค่เรือเปล่าชนตลิ่ง วิธียังหาไม่ได้แต่จะให้พวกเราไปตายหรือ พญานรสิงห์ก็สวนกลับทันที นั่นมันเป็นความเสี่ยงเป็นหน้าที่ของหมอผีไม่ใช่หรือ ถ้าหากไม่อยากเสี่ยงใหญ่ไม่ไปทำมาหากินอย่างอื่นเช่นคนทั่วไปทุกอย่างทุกอาชีพก็ล้วนมีความเสี่ยงเป็นของตนเองแม้กระทั่งการเป็นพญาที่ดูแลปกป้องหมู่บ้าน ก็ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง รับมือกับโจรขโมยหรือแม้แต่เรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น วันดีคืนดีไปขัดผลประโยชน์ของเขาเข้า เขาก็ส่งคนมาลอบฆ่าลอบสังหารก็มีเข้าใจหรือไม่พญานรสิงห์กล่าวพร้อมหันไปมองเจ้าตระกูลโทมัส ทำให้เจ้าตระกูลหันไปพูดกับเหล่าหมอผี พวกท่านคือคนที่จะมาปกป้องหมู่บ้าน ตัวข้าแม้จะไม่ใช่ผู้ดูแลมียศถายิ่งใหญ่ในหมู่บ้านแต่ขอต้อนรับขับสู้หากผู้ใดต้องการข้าวปลาที่เรือนตระกูลโทมัสพร้อมจะจัดหาให้อย่างเหมาะสม เหล่าหมอผีได้ยินเฮโลร้องลั่นด้วยความพอใจก่อนพวกหมอผีจะเดินตามเจ้าตระกูลโทมัสที่นำพากันกลับเรือนเพื่อเลี้ยงข้าวปลาอาหารตามที่รับปากกันเอาไว้ ส่วนพญานรสิงห์ก็ได้แต่ชักชวนทหารผู้ติดตามกลับเรือน ระหว่างทางทหารผู้ติดตามนายหนึ่งก็ถามกับพญานรสิงห์ผู้เป็นนาย เหตุการณ์เป็นเช่นนี้มันจะดีหรือ พญานรสิงห์ตอบกลับเกือบจะทันที แน่นอนมันจะดีได้อย่างไรพวกตระกูลโทมัสได้กุมหัวใจของพวกหมอผีสิ้น ครานี้ภัยร้ายต้องโหมเข้าใส่ครอบครัวของเราเป็นแน่ นายทหารผู้ถามก็เลิกลากจะทำเช่นไรดีขอรับ จะทำเช่นไรดี พญานรสิงห์ก็ตอบกลับด้วยความสัตย์จริง ตนไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ตนรู้คือหากอันตรายใดเข้ามาย่ามกรายคนของตน ตนนั้นจะปกป้องสุดชีวิต จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ถ้ายังมีลมหายใจเหลือ มันผู้ทำร้ายคนเรือนพญานรสิงห์จะต้องตายนั่นคือสิ่งเดียวที่มันจะได้รับ ทหารสองนายยิ้มรับทันทีหลังได้ฟังคำมั่นของผู้เป็นนาย ทั้งหมดกลับเรือนส่วนนวลหลบแอบรอจนกว่าพญานรสิงห์จาก ขณะที่นวลกำลังจะออกมาจากที่ซ่อน หูของเธอก็ได้ยินคู่ผัวเมียในเรือนที่ตนกำลังอิงแอบพอดี พวกเขาบอกว่าตั้งแต่หลวงพ่อหายไปหมู่บ้านนี้ก็กลายเป็นที่อโคจร หาได้สงบสุขอีก แม้ว่ามีบางคนไปตามหาหลวงพ่อที่วัดแต่กลับไม่เจอท่านแม้แต่เงา โบสถ์ปิดสนิท ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นเต็มกุฏิรกร้าง พวกคู่ผัวเมียกล่าวเสร็จ ก็ต่างร้องห่มร้องไห้ นวลถอนหายใจแต่หาได้มีจิตสงสาร ความคิดเดียวที่อยู่ภายใน คือจะทำเสน่ห์ใส่พญานรสิงห์ ขณะง่วนคิด กับเรื่องบ้าๆในหัวเสียงหนึ่งก็ทักหญิงสาว ทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้ คิดจะทำเรื่องไม่ดีอยู่หรือ หญิงสาวตกใจ หันขวับไปหาผู้พูด ปรากฏเป็นชายรูปงามท่าทางยังหนุ่มยังแน่นคนหนึ่ง เขาส่งยิ้มพิมพ์ใจอันทรงเสน่ห์มอบให้แด่นวลที่จิตสับสน จะตกใจชายหนุ่มผู้โผล่มาโดยไม่ทันรู้ตัวก่อน หรือความงามของรูปลักษณ์ภายนอกดี ขณะที่นวลกำลังอ้ำอึ้งอึ้งชายหนุ่มปริศนาพูดต่อ ไม่คิดว่าเป็นหญิงรูปงามแต่งกายมีสกุลเขาพูดและจบประโยคด้วยรอยยิ้ม นวลรีบรวบรวมสติถามกลับ เอ็งเป็นใครชายหนุ่มพยักหน้ายักไหล่ ตอบด้วยใบหน้าทะเลน ตนเป็นแค่คนผ่านทางเห็นหญิงรูปงามทำตัวลับๆล่อๆนวลถอนหายใจ บอกไม่มีเวลาคุยเล่นด้วย ตอนนี้ต้องหาหมอผีที่พอจะช่วยงานเธอได้ ชายหนุ่มเสนอตัวทันที บอกว่าตอนนั้นเป็นหมอผีแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่นวลกำลังตามหาหรือไม่ หญิงสาวมองหัวจรดเท้าเท้าจรดหัวก่อนพูด เอ็งน่ะหรือเป็นหมอผี ชายหนุ่มพยักหน้าถามหญิงสาวกลับ คำพูดคำจาของแม่หญิง และถ้าไม่เชื่อว่าเป็นหมอผีเหตุใดหรือ หญิงสาวตอบทันที เนื้อตัวสะอาดสะอ้านรูปลักษณ์ดูงามไม่มีแม้แต่รอยสัก อันเป็นของขลังบนผิวกาย และเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง มากกว่าเป็นหมอผี ชายหนุ่มปริศนาหัวเราะก่อนตอบ แม่หญิงกำลังชมข้าว่ารูปงามหรือ แม้เห็นตัวข้าไม่มีรอยสัก รูปโฉมงามแต่ข้าก็เป็นหมอผี นี่คือเรื่องจริง นวลเบ้ปากสีหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่ชายหนุ่มพูด ทำให้ชายหนุ่มบอกให้นวลส่งมือมาหาตน แม้หญิงสาวจะงุนงงแต่ก็ยอมทำตาม ทันทีที่นวลยื่นมือให้กับชายหนุ่มผู้ตั้งตัวเป็นหมอผี จู่ๆเขาก็ใช้ลิ้นเลียไปที่หลังมือของนวลหญิงสาวตกใจชักมือกลับกำลังจะอ้าปากด่าสาดเสียเทเสีย ทว่าชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาก่อน ดูเหมือนแม่หญิงจะมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับความรักหรือ เป็นเรื่องง่ายทีเดียว หากลงรักนักหน้าทองหรือแม้แต่อยากได้ผลที่ฉับไวใช้ตุ๊กตาดินเผาพันกับสายสิญจน์เจ็ดป่าช้า รับรองได้เลยว่า คนที่แม่หญิงหมายปอง จะหลงรักจนโงหัวไม่ขึ้น นวลได้ฟังถึงกับตาโตลุกวาวถามกับชายหนุ่ม ทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ เอาแบบที่หลงหัวปักหัวปำโง่หัวไม่ขึ้นเลย ชายหนุ่มยิ้มก่อนตอบกลับ ใหญ่เล่าจะทำไม่ได้ หากไปที่เรือนของตนแต่การทำพิธีมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องเสียสละ หมอผีหนุ่มพูดยังไม่ทันจบ นวลตอบกลับทันที ไม่ว่าสิ่งใดตนนั้นยอมทำได้ทุกอย่าง ทั้งหมอผีหนุ่มยิ้มก่อนทำหน้าสลด แม่หญิงงามเช่นนี้ น่าเสียดายที่ชายผู้นั้น หามีตาไม่ มองไม่เห็นความงามของแม่หญิง นวลรีบพูดเลิกพรรณนาแล้วพาไปทำของเสียที ว่าแล้วทั้งคู่ก็ตรงไปเรือนหมอผีหนุ่มที่พำนักพักพิงในทันที เอาล่ะครับแผนการของนวลจะสำเร็จหรือไม่ พญานรสิงห์จะโดนเล่นงานโดยตระกูลโทมัสหรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าผจญภัยหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่